จำเป็นไหมต้องเป็นอริยบุคคล โยมอาจจะบอกว่าก็ผมก็เป็นคนดีในสังคมอยู่แล้วไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร ผมก็ ทำความดีทำบุญสุนทานไปวันๆก็ใช้ชีวิต แล้วก็ทำงานไป ปัญหาคือ พระสูตรที่เราไปเจอเนี่ย มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยที่ตายแล้วเนี่ย ตกนรกเกือบหมด ไม่มีใครมาบอกตรงนี้ให้เราทราบ หรือ ให้เรารู้เป็นสาธารณะ โดยที่คนส่วนใหญ่รู้เพราะคนก็จะคิดว่าเฮ้ยผมทำบุญแล้วเนี่ยต้องเยอะต้องแยะผมคงได้เกิดเป็นมนุษย์อีกที หรือไปเป็นเทวดาแต่พระศาสดาตรัสเนี่ยตรัสว่ายังไงพระองค์เนี่ยเอาเล็บเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากัน สาวกก็บอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหม ดินทั้งโลกนะกับดินปลายเล็บเดียวโอ้โหมันกี่เปอร์เซ็นต์กันก็เลยมีคนคำนวณเล่นๆ เอาน้ำหนักของเปลือกโลกมาคำนวณกับให้ดินปลายเล็บตีซะหนึ่งกิโล เท่ากับสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่ นี่คือการเปรียบเทียบคำว่ามากกับน้อยพระองค์ตรัสว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว จุติแปลว่าตาย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ เท่ากับมนุษย์ทั้งหมดที่ตายแล้วเนี่ยตกนรกเท่าดินมหาปฐพี ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่าเศษดินปลายเล็บตรัสมนุษย์ครั้งที่สองว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ ตรัสมนุษย์ครั้งที่สามบอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็น เปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้เพราะนั้น เท่ากับว่ามนุษย์ทั้งหมดทั่วโลกธาตุเนี่ย ตายแล้วจะได้มาเป็นมนุษย์หรือเทวดาประมาณเศษดินปลายเล็บ สองสามเศษดินปลายเล็บที่ลงไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมีปริมาณเท่ากับดินมหาปฐพี ดังนั้นโอกาสที่เราจะเป็นดินปลายเล็บเนี่ย เรามีมาตรฐานหรือยัง ว่า ความดีขนาดไหนถึงจะไม่ไปสู่ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย แต่นี้บางคนก็บอกเอ๊ะนรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าหยิบมาดูได้ไหม ตรวจสอบได้อย่างไรไม่ยากจริงๆทำได้หมด เรื่องเดียวที่จะทำให้โยมรู้และกระจ่างในเรื่องนี้คือปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตา สี่บรรทัดนี้ และปฏิจจสมุปบาท เหตุเกิดความตายเหตุดับความตายเป็นพระสูตรที่ศาสดา ทรงสัจฉยะคือสาธยายสวดสาธยายด้วยพระองค์เอง เมื่อเวลาอยู่วิเวกหลีกเล้นผู้เดียว พระองค์จะสวดสาธยายปฏิจจสมุปบาท นั้นถ้าเรารู้กระบวนการตรงนี้ จะเข้าใจหมดเลย รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวอาตมาจะให้นิดหนึ่งให้โยมพอได้รู้ว่าเรื่องจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไรเรื่องกรรมเป็นอย่างไรกรรมที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรภพเป็นอย่างไรชาติเป็นอย่างไร ถ้าเราเข้าใจภพชาติตามความเป็นจริงเราจะรู้เลยว่า ชาตินี้ชาติหน้าเนี่ยมีแน่นอน และสามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยแต่เพราะเราเนี่ยเข้าใจภพชาติผิดเราก็เลย เข้าใจผิดไปด้วยคิดว่า โลกนี้โลกหน้าไม่มีเป็นมิจฉาทิฏฐิไปงั้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นการอธิบายการทำงานของวิญญาณกับนามรูปว่ามันทำงานกันยังไง แล้วเป็นการบอก เหตุเกิดขึ้นของความตายและเหตุดับไปของความตาย ว่าความตายเกิดมาได้ยังไงและความตายจะดับไปได้ยังไง และอีกอย่างหนึ่งถ้าพวกเราทำความดีไปเกิดเป็นเทวดาดูตามต่อไปอีกว่าเทวดามีแก่เจ็บตายไหมมี เทวดาถาวรไม่มี ดังนั้นเทวดาทั่วโลกธาตุทั้งหมดตายแล้วไปไหนตรัสเหมือนมนุษย์เลย ไปเกิดในนรกกับเนรฉานเปรตวิสัย ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ที่ได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาซ้ำหรือไปเป็นมนุษย์มีเพียงเท่าเศษดินปลายเล็บ ซึ่งพระเจ้าเนี่ยพูดแล้วผิดไม่ได้ ตรัสออกจากปากแล้วเนี่ยสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ ตอนนี้จะให้โยมเอ่อเข้าใจในเรื่องของกรรม ว่ากรรมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เราอยากจะทราบเรื่องกรรม เรารู้ว่า เรามักจะทราบว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแล้วก็ทำกรรมอย่างไรเนี่ยต้องรับผลของกรรมอย่างนั้น แต่กรรมจริงๆคืออะไร เรานำพระสูตรมา ยี่สิบห้า พระสูตร มาเชื่อมโยง เรื่องของจิตมโนวิญญาณเรื่องของกรรมเรื่องของภพพระสูตรสามารถเชื่อมโยงทำเป็นแผนผังได้อย่างเป็นระบบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผังภพภูมิในครั้งแรกที่เราเปิดทำ ผังภพภูมิครั้งแรก ที่เป็นพุทธวจนะล้วนทั้งหมด ว่าภพภูมิในโลกธาตุเนี่ยมีอะไรที่เป็นตถาคตภาสิตา ที่ศาสดาบัญญัติ ไม่ใช่คำแต่งใหม่ ไล่ตั้งแต่นรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์ และเทวดาเทวดามีสามกลุ่มกลุ่มที่เป็น เทวดากามภพคือพวกกลุ่มนี้ เทวดารูปภพ และเทวดาอรูปภพ อันนี้คือสามกลุ่มของเทวดา ส่วนมนุษย์ก็มี หลายพวกเหมือนกัน พวกเรานี่คือมนุษย์ในชมพูทวีป มีอมรโคยานะ ปุพพวิเทหะ อุตรกุลุ นี่กลุ่มของมนุษย์ มนุษย์บางพวกเป็นโอปปาติกะผุดเกิดขึ้นเป็นตัวโดยไม่ต้องอาศัย พ่อแม่พระเจ้าจะ บัญญัติไว้หมดตามกว่ามนุษย์ลงมาไม่ใช่เดรัจฉาน เป็นเปรตวิสัย ตามลงไปเป็นเดรัจฉานตามลงไปเป็นสัตว์นรก มีอุปมาหมด เทวดาเนี่ยเปรียบเหมือน บุรุษที่ นั่งอยู่ในปราสาท กลุ่มนี้เหมือนบุรุษที่นั่งอยู่ในปราสาท มนุษย์นี่เปรียบเหมือน บุรุษที่นั่งอยู่ใต้ ต้นไม้ที่มีใบดกหนาส่วนเปรตวิสัยเนี่ยเหมือนบุรุษที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบ เปรตเดรัจฉานนี่เปรียบเหมือน บุรุษตกลงไปในหลุมอุจจาระ สัตว์นรกเปรียบเหมือนบุรุษตกลงไปในหลุมฐานเพลิง แต่ถ้านิพพานเนี่ยเปรียบเหมือน ภูมิภาคอันน่ารื่นรม ดังนั้นภพภูมิมีแค่นี้ นะมีแค่นี้สัตว์ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏในคติทั้งห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และพวกเราทุกคน เคยเกิดมาทุกภพ ผู้เจ้าบอกทุกคนเคยเป็นสัตว์นรก เป็นเดรัจฉาน เป็นเปรตวิสัยเป็นมนุษย์เป็นเทวดา มนุษย์เกิดยากที่สุด มนุษย์จะเกิดครั้งหนึ่งเท่านานเท่ากับ การเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักหนึ่งครั้ง นานมาก ระหว่างนั้นเนี่ย พวกเราจะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ส่วนใหญ่ไปเกิดในที่นี้นานๆก็จะได้เทวดาทีหนึ่ง แต่เทวดาก็ยังง่ายกว่ามนุษย์มนุษย์ยากที่สุด นะยากเทียบชั้นกับการเกิดของพระพุทธเจ้าสักครั้งหนึ่งเลย ดังนั้นถ้าสิ่งนี้เป็นความจริงถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่เป็นอริยคนไม่ได้ หลังจากเราตายไปชาตินี้ เราจะได้เป็นมนุษย์อีกทีก็คือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด ดังนั้นโอกาสที่เราจะไปอยู่สามคติข้างล่างเนี่ยมีสูงมาก บุญทานที่ทำเนี่ยไม่พอไม่พอ เพราะว่า ให้ทานระดับไหนศีลระดับไหน ถึงเป็นอะไรเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้หมดบุญกริยาวัตถุสาม ทานศีลภาวนา พระองค์บอกว่าถ้าจะเป็นมนุษย์เนี่ย แย่ที่สุดเลยคือให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย จะเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ มาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ต้องคู่กันนะ ต้องศีลด้วยนะถ้าไม่มีศีลนี่คือลงเดรัจฉาน ให้ทานอย่างเดียวไม่มีศีลเนี่ยจะเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน ตัวอานิสงส์ของทานก็ ก็ส่งผลแต่ไปส่งผลกับเดรัจฉาน แต่พวกนี้จะไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลย ทำแค่สองอย่าง แต่ถ้าให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งจะมาเกิดเป็น เทวดาชั้นกามภพ ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานนรดีปารณิมิตวสวัตติ สูงขึ้นไปอีกให้ทานเป็นอติเลกรักษาศีลเป็นอติเลก จะมาเกิดเป็นราชาของเทวดากามภพ ทั้งหกชั้น แต่ถ้าภาวนาได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ ไปเกิดชั้นรูปภพตั้งแต่พรหมกายิกาอาภัสสระสุภกิณเวภละ คนที่ได้ฌานหนึ่งไปเป็นพรหมกายิกาฌานสองอาภัสสระสุภกิณเวภละไล่ฌานไป ได้สมาธิอรูปไปเป็นเทวดาอรูปมีแค่นี้ทั้งหมดสังสารวัฏ นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับภพภูมิก็ให้เราทราบพอคร่าวๆ